สวัสดีครับ ผมตะวันกาแฟครับผม วันนี้เรามาเรียน สูตรกาแฟโบราณนะครับ สอนโดยตะวันกาแฟนี่แหละครับ ท่านไหนที่เคยไปอุดหนุนกาแฟผมน่าจะรู้จักนะครับ วิธีการทำกาแฟโบราณเนี่ยอันดับแรกคือต้มน้ำให้เดือดๆให้ร้อนๆนะครับ รสชาติกาแฟถึงจะออกมาได้อร่อยเข้มข้นนะครับ อันดับแรกเลยก็หากาแฟมาสักยี่ห้อหนึ่ง ผมใช้กาแฟอาราบิก้าคั่วบดรสชาติเข้มข้นเนี่ยแหละครับ ใส่กาแฟสองช้อนอย่างที่เห็นในภาพนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำในครึ่งกระบวย ครึ่งค่อนๆนะครับอ่าหนึ่งกระบวยนี่แบ่งสามเอาสองส่วนใส่เข้าไปกับกาแฟสองช้อน น้ำเดือดนะครับ น้ำตาลทรายขาวผมเน้นนะครับ ละลายเร็ว คือใส่ หนึ่งช้อนแกงครับ เสร็จแล้วเติมน้ำกาแฟลงไปในแก้วที่เราใส่น้ำตาลนะครับ กาแฟนี่ต้องให้ละลายออกมาดีๆนะ คือน้ำร้อนเน้นต้องให้น้ำเดือดน้ำร้อน ไม่งั้นรสชาติกาแฟนี่จะไม่อร่อยเลย นี่ครับ ใส่น้ำกาแฟเข้าไป ให้อยู่ระดับประมาณอ่าแบ่งสี่ส่วนใส่สามส่วนเนี่ยเหลืออยู่ประมาณนี้ เผื่อไว้ใส่นมข้น ครับ อย่าใส่เต็มมาก อยู่ประมาณเหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งนิ้วโป้นะครับ นั่นแหละเหมือนที่เห็นในภาพครับ หลังจากนั้นก็เอานมข้นมาใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ท่านชอบ ครับ นมข้นนี่ใส่ประมาณสัก สี่ช้อนเนี่ยสี่ช้อนชาเนี่ยครับโดยประมาณนะครับเนี่ย ใส่นมข้นเข้าไปแล้วก็ชงให้ได้ที่ ชงได้ที่แล้วก็เติมด้วย นมสด ผมจะใช้เป็นนมสดของยี่ห้อสีแดงนะครับ นี่ครับใส่นมสดเข้าไป ใส่นมสดเข้าไปแล้วก็เติมน้ำแข็งแล้วก็เสิร์ฟได้แล้วครับกาแฟทำไม่ยากนะอาชีพขายกาแฟถ้าสนใจก็ติดตามดูวิดีโอนี่แหละครับเนี่ย ทำเป็นรถเข็นขายหน้าตลาดขายไม่ทันหน้าแล้ง หรือจะทำเป็นเคาน์เตอร์ขายตามหน้าบ้านหรือแหล่งไหนที่มีชุมชนขาย สนใจติดตามดูได้ครับ ถ้าอยากเรียนอยาก ฝึกสูตรเนี่ยครับติดต่อมาผมสอนทางวิดีโอนี่แหละครับสอนฟรีครับ